Let's kill this love รัมปะปัมปะปัมปัมปัม안녕하세요สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของสาวๆ blackpink กันอีกครั้งนะครับกับประเด็นที่ในตอนนี้แฟนๆเนี่ยต้องการคำขอโทษอย่างเป็นทางการนะครับจากทาง Rolling Stone Korea หลังจากที่ในตอนนี้เนี่ยมีการออกมาขอโทษผ่านทาง ไอ จี Story เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับคำขอโทษของนิตยสาร Rolling Stone Korea ที่ออกมาบอกนะครับว่าเลือกใช้คำผิดไปอาจจะมีการเลือกใช้คำผิดไปของนักเขียน จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อเหล่าแฟนคลับนะครับแล้วก็ทางนิตยสารนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีการพูดถึงสาวๆ blackpink ในทางที่เสียหายหายๆเลย แล้วก็ขออภัยขอโทษแฟนคลับขอโทษสาวๆ blackpink พร้อมกับ apologize ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็ขอนะครับให้ทางแฟนคลับเนี่ยเห็นใจแล้วก็ให้อภัยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทุกคำขอโทษที่พูดมานั้นนะครับทาง Rolling Stone Korea เนี่ยได้มีการขอโทษลงไปใน ไอ จี Story ซึ่งตั้งแต่ตอนที่ลงโพสต์ขอโทษไปใน ไอ จี Story นั้นเมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ย ไอ จี Story นั้นเนี่ยก็จะหายไปนะครับ แฟนๆ ก็เลยรู้สึกว่าการขอโทษนี้นั้นไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่ แต่ตอนที่ออกมาพูดถึงสาวๆ blackpink นั้นเนี่ยก็มีการออกมาพูดผ่านทางนิตยสารทั้งแบบฉบับหนังสือแล้วก็แบบฉบับออนไลน์ ซึ่งมีการตีพิมพ์ไปแล้ว แล้วก็มีการโพสต์ลงในเว็บไซต์ มีเรื่องราวต่างๆเนี่ยเผยแพร่ไปโลกโซเชียลมากมายแล้วนะครับ แต่พอตอนที่จะมีการขอโทษนั้นเนี่ยกลับเป็นการขอโทษผ่าน ไอ จี Story ซึ่งมีระยะเวลาจำกัดในการเห็นโพสต์เห็นข้อความเหล่านั้น แฟนๆเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าการขอโทษแบบนี้มันดูไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ และก็อยากให้ทางนิตยสารหรือว่าทาง Rolling Stone Korea เนี่ยออกมาอัพขอโทษหรือว่าออกมาโพสต์ขอโทษผ่านทาง ไอ จี หลักของทางนิตยสารอย่างเป็นทางการนะครับโพสต์แบบให้เห็นไปเลย ปักหมุดให้ขึ้นใน ไอ จี หลักไปเลย ให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่คงทนตลอดไปนะครับ เวลาที่มีเรื่องราวอะไรเนี่ยพูดถึงก็สามารถกลับมาย้อนดูโพสต์หรือว่ากลับมาตามหาโพสต์ต้นฉบับได้ ไม่มีทางหายไปไหนนะครับ และอีกอย่างเนี่ยก็อยากให้ทางนิตยสารนั้นโพสต์ขอโทษหรือว่าเขียนข้อความขอโทษถึงสมาชิกเป็นรายบุคคลไปเลย เพราะว่าในตอนที่เขียนถึงหรือว่าการกล่าวถึงสมาชิกจาก blackpink แต่ละคนเนี่ยก็มีการเอ่ยชื่อนะครับทั้ง jisoo ที่บอกว่า jisoo นั้นเนี่ยอาจจะมีความสามารถไม่เท่ากับ member คนอื่นๆ ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับอย่าง lisa เองเนี่ยก็ถูกพูดถึงในเรื่องของความ exotic นะครับที่อาจจะเลือกใช้คำผิดไปหน่อยจนทำให้เกิดการสับสนของแฟนๆ แล้วก็ไม่พอใจกัน รวมไปถึงการเหยียดเชื้อชาตินะครับที่แฟนๆ เนี่ยไม่โอเคกันเป็นอย่างมากเลย ของ Rose เองก็ถูกพูดถึงการร้องเพลง น้ำเสียงลักษณะของเนื้อเสียงที่มีความแตกต่าง unique ขึ้นจมูกเสียงนาสิกอะไรประมาณนี้นะครับรวมไปถึงเจนนี่เองที่ถูกชื่นชมอย่างมากๆ จนทำให้แฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยเป็นห่วงแล้วก็เป็นกังวลมากๆ กลัวเจนนี่นั้นถูกโจมตีจากเหล่าแอนตี้หรือว่าคนที่ไม่เข้าใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อทางนิตยสารหรือว่าผู้เขียนเนี่ยได้มีการเอ่ยถึงสมาชิก blackpink เป็นรายบุคคลแฟนๆก็เลยอยากให้คำขอโทษจากคนเขียนหรือว่าบรรณาธิการรวมไปถึงนิตยสารเนี่ยพิมพ์ขอโทษโพสต์ขอโทษไปเลยเป็นรายบุคคลเอ่ยชื่อไปเลยว่าขอโทษ jisoo จากเรื่องอะไรขอโทษ lisa จากเรื่องอะไร ขอโทษ rose จากเรื่องอะไร แล้วก็ขอโทษเจนนี่จากเรื่องอะไรบ้างนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแฟนๆอีกบางส่วนนะครับที่บอกว่าจะรอดูในสัปดาห์ต่อไปที่ทางนิตยสารบอกว่าจะมีการอัปเดตการแก้ไข จะมีการ modify เนื้อหาของนิตยสารใหม่นะครับแฟนๆเนี่ยก็บอกว่าในอาทิตย์หน้านั้นจะรอดูว่าเนื้อหาที่มีการ modify ใหม่แล้วนั้นจะออกมาเป็นยังไงคำพูดคำจาหรือว่าข้อความต่างๆที่พูดถึงสมาชิก member Blackpink แต่ละคนนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับยังไงเนี่ยสำหรับคลิปนี้ใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอยากให้ทางนิตยสารออกมาอัพขอโทษอย่างเป็นทางการออกมาขอโทษสมาชิก blackpink เป็นรายบุคคลเหมือนกันกับที่ชาวเนติเซนเกาหลีและก็แฟนๆอินเตอร์เนี่ยต้องการหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP นั้นเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ต้องขออภัยกับเสียงรบกวน เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากจริงๆนะครับแต่ว่าเราก็อยากมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับ blackpink เนี่ยให้แฟนๆเหล่า Blink แล้วก็คนที่ติดตามช่องเราเนี่ยได้รับรู้กันยังไงใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ OMK KPOP แล้วก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ อันยอง